กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งนานแล้วนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านแต่ผมใส่ถุงไว้ครับไม่ค่อยดำปีเท่าไหร่ครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดใดเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับท่านเมื่อก่อนได้กลับบ้านแล้วก็มีเรื่องวุ่นๆเยอะแยะไปหมดก็เลยไม่มีเวลาครับพอกลับมา กรุงเทพก็มีทางงานยุ่งอีนุงตุงนางไปหมดครับไม่มีเวลาจริงๆครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยครับท่านจะได้รู้ว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านมาใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ นี่ครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วมากครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านในหลังคือรัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูครับคมชัดเจ๋วขนาดไหนสวยงามมากนะครับท่านก็มีรอยขีดข่วนอยู่ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้แน่นะครับท่านแต่ไม่มากมายอะไรนะครับแบบนี้สมบูรณ์แบบมากครับท่าน เสียอย่างเดียวของรอยบุบรอยบี้นี่ครับตอนขอบเหลี่ยมนี่ครับรู้สึกว่าจะเยอะพอสมควรครับมันน่าเก็บสะสมไหมแต่สำหรับผมว่าต้องเก็บไว้ก่อนครับก่อนที่จะเจอเหรียญอื่นที่ ผ่านมานะครับต้องเก็บเหรียญนี้ไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบ เอาไปไหนนะครับเดี๋ยวจะรีบใช้อย่าเพิ่งรีบใช้อย่างเด็ดขาดต้องเก็บไว้ก่อนครับว่าเผื่อไม่เจอเหรียญนั้นอีกต่อไปเหรียญปีพศนี้อีกต่อแล้วครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหครับ ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยสุดยอดเหมือนกันนะครับโอเคนะครับสำหรับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ นี่ครับ ผมจะเจ๋วมากครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงนะครับท่าน ก็มีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับท่านขอบเฟืองสำหรับเรียบของเหรียญ10 บาทนี้จะสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับท่านสำหรับเหรียญ2 บาทนี่จะยาวกว่าเยอะมากเลยนะครับท่านนี้ครับรอยบุบรอยบี้เห็นอยู่นะครับแต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับชัดเจนอยู่นะครับ นี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับ สำหรับอักษรเบสีตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านที่ปากกาจี้อยู่นะครับท่านเพื่อที่จะได้มือรู้คำดูว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2545ครับท่าน2545นะครับ สำหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปี2545นี้นะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับท่าน นี่ครับ วัดอรุณราชวรารามนะครับ ตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกครับ สำหรับปีพศ 2545 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ